สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ 95A.M ค่ะ วันนี้ นิยายเรื่องแผนรักลวงใจในเล่มที่ 1 ก็มาถึง ตอนที่ 25 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่ 25 แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วละสิ ใช่ หนิงซีเอามือกุมหัว คือว่ามันจะไม่เหมาะมั้งคะ ถ้าเสี่ยวเป่าคิดถึงฉันขึ้นมาเมื่อไหร่ ฉันก็มาหาเขาได้อยู่ตลอดเวลาแล้วค่ะ ลู่ถิงเซียวขมวดคิ้วมุ่น มันไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเธอบึ่งรถมาแบบนี้ มันอันตราย ตัวฉันเองก็ไม่สะดวกจะพาเสี่ยวเป่าไปหาเธอด้วย ฉันรู้ว่าคำขอนี้มันทำให้เธอลำบากใจ แต่ในฐานะพ่อของเสี่ยวเป่า ฉันก็ยังอยากจะทำ หวังว่าเธอจะเห็นด้วย หนิงซีรู้สึกปวดหัวขึ้นมา ถ้าลู่ถิงเซียวใช้วิธีบังคับข่มขู่ เธอคงต้องส่ายหัวแล้วเดินจากไป แต่นี่คนสถานะอย่างเขามายอมขอร้องอ้อนวอนเธอ ที่สำคัญคือใบหน้าหล่อเหลาที่อยู่ตรงหน้านี้ทำให้เธอปฏิเสธไม่ออกจริงๆ และเวลานี้ลู่จิงลี่ที่อยู่ข้างๆก็กำลังจ้องมองพี่ชายแท้ๆด้วยสายตาเลื่อมใส สำเร็จ เมื่อไม่นึกถึงว่าพี่ชายเขาจะใช้แผนขั้นสูงแบบนี้ ปิดทางลอดหนิงซีเสียสนิท การมีเสี่ยวเป่าอยู่ไม่ใช่อุปสรรค แต่กลับกลายเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของเขา เวลานี้เองมีเสียงพึบดังขึ้น ดวงไฟบนตู้หัวเตียงถูกชน เสี่ยวเป่าตกใจ กระโดดลงจากเตียงวิ่งออกมาจากห้อง จนเมื่อเห็นหนิงซีที่อยู่ในแววตาถึงได้ลดลง เกาะอยู่กับขาเธอแน่น สายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวานั้นทำให้คนที่เห็นรู้สึกเป็นห่วงกังวลเหลือเกิน หนิงซีรีบคุกเข่าลง เด็กดี ทำไมถึงตื่นขึ้นมาล่ะจ๊ะ เด็กน้อยเอาหัวซุกกับตัวเธอแน่น มือน้อยนุ่มๆ กอดรัดรอบคอของหนิงซีไม่ยอมปล่อย เด็กดีนะอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว หนิงซีลูบแผ่นหลังเด็กน้อยอย่างเบามือ ได้กลิ่นนมอ่อนๆจากตัวของเขา แล้วก็เกิดความสับสนภายในใจ เธอออกจะไม่ชอบอยู่ใกล้ๆเด็ก แต่กับเสี่ยวเป่าเธอกลับไม่รู้สึกรังเกียจเลย หนิงซีได้แต่กล่อมจนเสี่ยวเป่าหลับไปอีกครั้ง จากนั้นจึงค่อยๆย่องออกมาจากห้อง เห็นเพียงแต่ห้องรับแขกที่ยุ่งเหยิง ซึ่งตอนนี้ถูกคนรับใช้เก็บกวาดจนสะอาดเรียบร้อย สมกับเป็นคนรับใช้บ้านสกุลลู่ ไม่เพียงทำงานรวดเร็วยังผ่านการอบรมมาอย่างดี การมาของหนิงซีนั้น แม้จะพากันสงสัยอยากรู้แค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะจ้องมองเธอด้วยซ้ำ พูดถามเรื่องส่วนตัวยิ่งไม่กล้า พอทำงานเสร็จก็ต่างรีบกลับออกไป เมื่อเห็นเธอออกมา ลู่ถิงเซียวทำเพียงมองดูเธออย่างเงียบๆ ไม่ปริปาก ไม่ทำให้เธอรู้สึกกดดันแต่อย่างใด หนิงซีลังเล แต่เมื่อนึกถึงตอนเสี่ยวเป่าใช้มือรั้งดึงชายเสื้อเธอไว้แล้ว ท้ายที่สุดก็ใจอ่อนจนได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง ตกลงค่ะคุณลู่ เรื่องนี้ฉันจะช่วยคุณก็ได้ ถือว่าเป็นการตอบแทนเสี่ยวเป่าที่ช่วยฉันออกมา ลู่ถิงเซียวใบหน้าดูผ่อนคลายขึ้น ขอบคุณมาก เสี่ยวเป่าสามารถตื่นได้ตลอดเวลา ดูท่าคืนนี้ฉันจะกลับไปไม่ได้แล้ว แต่ว่าสัมภาระต่างๆของฉันยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฉันให้คนช่วยขนมาให้ ลู่ถิงเซียวว่าแล้วก็จัดแจงออกคำสั่งให้คนไปขนของมาให้เธอ ลู่ถิงเซียวที่ไม่เถียงอะไรเธอสักคำตั้งแต่มาถึงที่นี่ มองดูเธอที่ตอนนี้ได้แต่มองหน้าอ้าปากค้าง แบบนี้แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วล่ะสิ นายยังมีธุระอะไรอีกหรือ ลู่ถิงเซียวตวัดสายตามองลู่จิงลี่ จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ก้างขวางคอพี่ชายแท้ๆรังเกียจรีบจะพูด ตอนแรกคิดว่าหนิงซีจะสามารถใช้ความสามารถชิ่งหนีได้ แต่ตอนนี้ดูแล้วพี่ชายเขาไม่ได้ไร้น้ำยาอย่างเสียทีเดียว เขาเข้าใจแล้วว่าใช่พี่ชายจะจีบสาวไม่เป็น เพียงแต่33ปีที่ผ่านมาเขายังไม่เจอคนถูกใจต่างหาก ลู่ถิงเซียวพาหนิงซีเข้ามาในห้องติดกับเสี่ยวเป่า หลังจากนี้เธอก็นอนที่นี่ ชอบสไตล์ไหนเดี๋ยวฉันจะให้คนมาตกแต่งให้ใหม่ หนิงซีรีบโบกไม้โบกมือปฏิเสธไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ฉันอยู่แค่ไม่กี่วันไม่ใช่มาอยู่ตลอดไป ไม่ต้องตกแต่งใหม่ให้ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยาก ลู่ถิงเซียวรับกุญแจมาจากแม่บ้านหนึ่งพวง จากนั้นส่งให้เธอ นี่เป็นกุญแจภายในบ้าน เธอสามารถเข้าออกได้ทุกที่ รหัสประตูคือ 591414 ส่วนนี้กุญแจห้องใต้หลังคา ต้องเก็บรักษาไว้กับตัว เสี่ยวเป่าชอบเอากุญแจไปแล้วขังตัวอยู่ในห้อง ส่วนดอกนี้ เมื่อเห็นว่าลู่ถิงเซียวแทบจะเอากุญแจตู้เซฟมอบไว้ที่เธอ หนิงซีจึงรีบขัดจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณลู่ คุณไว้ใจฉันเกินไปแล้ว คุณไม่กลัวฉันจะยกเข้าบ้านคุณเหรอ เธออยากได้อะไร ฉันจะให้คนช่วยขน ลู่ถิงเซียวสีหน้าจริงจังไม่มีความรู้สึกว่าล้อเล่นเลยสักนิด ตอนที่26 หนิงซี เรายังต้องเจอกันอีก เฮ้เฮ้ หนิงซีถูกลู่ถิงเซียวดักจุนทางไปไม่ถูก รีบแก้ตัว ฉันแค่พูดเล่นค่ะ พูดเล่นเฉยๆ ลู่ถิงเซียวมอบกุญแจบ้านให้ทั้งหมด ยังมีกุญแจอีกดอกให้เธอ แถวนี้หารถแท็กซี่ยาก เธอทำงานไม่สะดวก เอารถคันนี้ไปขับก็แล้วกัน หนิงซีหมดคำจะพูด เพราะอะไร เธอแค่อยู่ที่นี่แบบชั่วคราวเท่านั้น แต่ทำไมถึงรู้สึกเหมือนถูกเขาเลี้ยงดูยังไงก็ไม่รู้ เอ๊ะ ไม่ถูก ถ้าเป็นการเลี้ยงดูก็ต้องแอบๆซ่อนๆอยู่ข้างนอก นี่มันอะไรกัน แม้แต่กุญแจทั้งบ้านกับลูกชายแท้ๆยังมอบให้เธอดูแล ความรู้สึกเหมือนกับคู่รักเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ ยังไงอย่างนั้น แล้วก็นึกถึงตอนที่พบกันครั้งแรก ลู่ถิงเซียวที่อยู่ๆก็ขอเธอแต่งงานอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย สำหรับเรื่องผู้ชาย เธอคิดว่าตัวเองเข้าใจพวกเขาดีทีเดียว แต่สำหรับคนที่อยู่ตรงหน้านี้ เหมือนระบบคอมพิวเตอร์ที่ลงโปรแกรมไฟร์วอลล์ระดับสูงเอาไว้ เธอเดาเขาไม่ออกจริงๆ เธอใจอ่อนยอมอยู่ที่นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีความสุขหรือตกนรกคืนนี้ เนื่องจากอาการของเสี่ยวเป่าดูไม่ดีเลย เพื่อกันไว้ก่อน หนิงซีจึงนอนเป็นเพื่อนบนเตียงของเด็กน้อยเสียเลย กลางดึก ประตูห้องถูกคนเปิดออกอย่างแผ่วเบา ฝีเท้าเบาๆของชายหนุ่มก้าวเข้ามานั่งลงข้างเตียง ภายใต้แสงสลัวจากหลอดไฟ หญิงสาวยังนอนในท่าเดิม ลมหายใจแผ่วเบา คิ้วตาดูอ่อนโยน ริมฝีปากแดงฉ่ำเหมือนลูกเชอรี่ในฤดูร้อนเผยอออก เหมือนจะเชื้อเชิญ ผ่านไปชั่วครู่ ภายใต้แสงสว่างก็เกิดเงาเงาหนึ่งทาบลงมา เงาของชายหนุ่มขยับเข้าใกล้ริมฝีปากแดงเข้าไปเรื่อยๆ จากระยะเสียงลมหายใจเพียงแค่อีกนิดเดียวก็สัมผัสได้ แต่เขาก็หยุดชะงัก รอยจูบเย็นๆเปลี่ยนมาเป็นที่หน้าผากของหญิงสาวแทน หนิงซี จากนี้ไปเรายังต้องเจอกันอีกนาน เช้าวันต่อมา หนิงซีคิดว่าตัวเองมานอนแปลกที่แล้วจะนอนไม่หลับ นึกไม่ถึงว่าจะนอนหลับสบายแบบนี้ ตั้งแต่นอนจนตื่น แม้ฝันก็ยังไม่ฝัน ตอนที่เธอตื่นก็พบว่าเสี่ยวเป่านั้นตื่นเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยกำลังกอดหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง อ่านอย่างตั้งอกตั้งใจไม่ส่งเสียงอะไรเลยแม้แต่น้อย น่ารักขนาดนี้ เธอนึกภาพเขาตอนโมโหอาละวาดไม่ออกเลย เสี่ยวเป่าอรุณสวัสดิ์จ้า หนิงซีลุกขึ้นกอดผ้าห่มทักทายอย่างอบอุ่น เสี่ยวเป่ารีบเงยหน้าขึ้นมองอย่างตื่นเต้น แม้ไม่มีคำพูดท่าทางแสดงออกก็ไม่เปลี่ยน แต่สายตาที่เหมือนจะพูดได้ของเขา หนิงซีรับรู้ได้ถึงความในใจของเด็กน้อย หนิงซีเอื้อมมือไปขยี้ศีรษะของเสี่ยวเป่าซาลาเปาน้อยจนผมยุ่งเหยิง วันนี้นะไม่ต้องทำงานสามารถอยู่เป็นเพื่อนหนูได้ทั้งวันเลยนะ พูดจบเด็กน้อยก็แสดงออกว่าดีใจอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังปรากฏรอยยิ้มที่มุมปากอีกด้วย หนิงซีถูกท่าทางน่ารักแบบนี้กระแทกใจ อดไม่ได้ที่จะกอดเขาไว้แล้วลูบใบหน้ากลมๆนั้นเล่น เซียวเปา หนูยิ้มบ่อยๆนะ เวลาที่หนูยิ้มน่ารักที่สุดเลย เมื่ออาบน้ำเสร็จ ใต้ตึกก็เตรียมอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย หนิงซีไม่เห็นลู่ถิงเซียว แม่บ้านและคนรับใช้ ก็ไม่ได้บอกว่าให้รอทานข้าวพร้อมเขา หนิงซีเลยคิดว่าเขาน่าจะออกไปทำงานที่บริษัทแล้ว หลังทานอาหารเช้าเสร็จ หนิงซียังหนักใจอยู่ว่าจะดูแลเด็กยังไง ถ้าเกิดเธอดูแลได้ไม่ดีจะทำยังไง ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่เธอหนักใจไม่เกิดขึ้นเลย ทั้งช่วงเช้าเธอซุกตัวอยู่บนโซฟาเพื่อท่องบทละคร ส่วนเสี่ยวเป่าอยู่โต๊ะข้างๆ ไม่อ่านหนังสือก็วาดภาพ ทั้งสองต่างไม่รบกวนซึ่งกันและกัน จะว่าอยู่รวมกันอย่างสามัคคีก็ว่าได้ ระหว่างนี้มีคนรับใช้เข้ามาหนึ่งครั้ง ยกของว่างและผลไม้มาให้ ทั้งการเคลื่อนไหวก็แผ่วเบาเหมือนจะกลัวทำเสียงดังรบกวนเด็กน้อย ดูแล้วเสี่ยวเป่าในเวลานี้ปกติก็เงียบสงบดี ตอนที่ 27 การวาดภาพแนวคติโฟวิส ในมุมหนึ่ง พ่อบ้านเก่าแก่กำลังจ้องมองผู้ใหญ่กับเด็กทั้งสองอยู่เงียบๆ เขาพบว่าหนิงซีไม่ได้ใช้เวลาไปกับการดูแลคุณชายน้อยอะไรมากมายเหมือนที่คิด ทว่ากลับตั้งอกตั้งใจอ่านบทละครตลอดทั้งเช้า คุณชายน้อยก็อ่านหนังสือวาดภาพเหมือนเช่นปกติ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าเขาจะแอบมองหนิงซีเป็นพักๆ ใบหน้าน้อยๆดูมีชีวิตชีวาและอบอุ่นใจ คงเพราะความเป็นผู้หญิงสวยจึงทำให้คนมองมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย พ่อบ้านเก่าแก่เมื่อเห็นหนิงซีครั้งแรกจึงรู้สึกไม่วางใจนัก กลัวว่าคุณชายใหญ่จะโดนเธอหลอก จากสถานการณ์ในเวลานี้ถือว่ามีความน่าไว้ใจอยู่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเธอจะสามารถทนต่อไปได้ถึงเมื่อไหร่ ต้องเข้าใจว่าผู้หญิงในเมืองจิงเฉิงต่างก็จ้องตาเป็นมันอยากได้ตำแหน่งคุณนายแห่งสกุลลู่ไปครอง ต่างหาสารพัดวิธีเพื่อจะได้เป็นแม่เลี้ยงของเซียวเป่า เพราะเหตุนี้2 ปีก่อนจึงได้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นจนทำให้คุณชายน้อย ดังนั้นครั้งนี้เมื่อเห็นคุณชายใหญ่วางใจผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้ ส่วนคุณชายรองก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทางหลงใหลได้ปลื้มที่คุณชายน้อยมีต่อเธอ ทำให้เขาเป็นกังวลจึงต้องช่วยปกป้องกันเอาไว้ก่อน และแล้วเวลาก็ผ่านไป2 ชั่วโมงกว่าๆโดยไม่รู้ตัว หนิงซีอ่านบทละครไปไม่น้อยแล้ว ภาพเสี่ยวเป่าวาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขากอดภาพวาดเดินตึงๆมาหาเธอ หนิงซีเงยหน้ามอง ใบหน้าแสดงความประหลาดใจ นี่ภาพนี้คือน้าหรือจ๊ะ เธอดูไม่ออกจริงๆ เสี่ยวเป่าที่ดูเงียบๆ แต่กลับมีสไตล์การวาดภาพแนวคติโฟวิส จุดเด่นของการวาดภาพแนวคติโฟวิสคือการใช้สีสันสดใส ลายเส้นตัดกันอย่างรุนแรงทำให้เกิดภาพที่ทรงพลัง แสดงถึงความรู้สึกภายในใจที่อยากจะถ่ายทอดออกมา แม้ว่าคนในภาพภาพนี้จะเกิดการผสมผสานของโครงสร้างที่แปลกตา แต่ก็มีลักษณะเฉพาะของบุคคลอยู่ดังนั้น หนิงซีดูแวบแรกก็รู้ว่าเป็นภาพของเธอเอง เสี่ยวเป่ากอดภาพไว้แล้วพยักหน้า ดูมีความประหม่าคล้ายกับกังวลว่าเธอจะไม่ชอบ นี่มันสวยงามมากจริงๆ น้าขอถ่ายรูปเป็นพื้นหลังโทรศัพท์ได้ไหมจ๊ะ หนิงซีไม่ได้ตั้งใจแกล้งชมเสี่ยวเป่า แต่เธอชอบภาพสไตล์คติโฟวิสจริงๆ การชอบสีตัดที่ดูหนักแน่นรุนแรงหากจะพูดถึงระดับความสามารถของเสี่ยวเป่าที่วาดภาพเธอออกมา นับว่ามีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดี ถือว่าฝีมืออยู่ในระดับปรมาจารย์เลยทีเดียว เสี่ยวเป่าท่าทีเอียงอาย เม้มริมฝีปากยัดภาพวาดเข้าไปในอ้อมกอดเธอ หนิงซีชี้มือมาที่ตัวเอง จะยกให้น้าหรือจ๊ะ เสี่ยวเป่าผงกหัว ขอบใจมาก น้าชอบมากๆเลย หนิงซีกอดซาลาเปาน้อยเอาไว้ จุมพิตบนใบหน้านุ่มๆทีหนึ่ง ซาลาเปาน้อยนั้นถึงกับยืนทื่อไปในบัดดลใบหน้าน้อยๆแดงและเรื่อ ดวงตาไร้ความรู้สึกนั้นกลับดูสดใสขึ้นมา ขณะที่ผู้ใหญ่กับเด็กน้อยกำลังมีความอิ่มเอิบใจกันอยู่นั้น หนิงซีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาจากด้านบน เธอเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงจึงเห็นว่าเป็นลู่ถิงเซียวที่กำลังใส่ชุดอยู่กับบ้าน ผมยุ่งเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน เดินลงบันไดมาอย่างเกียจคร้าน ลู่ถิงเซียวปกติแม้จะดูมีเสน่ห์อยู่แล้ว แต่ท่าทางเกียจคร้านแบบนี้ต่างหากท่าทางปกติของเขามาก ดังนั้นจึงยิ่งมีพลังทำลายล้างสูง เซ็กซี่เหลือคำบรรยาย หนิงซีตะลึงไปนานกว่าจะคืนสติกลับมาได้ คุณลู่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานหรือคะ วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์หรอกเหรอ อืม วันนี้ฉันหยุดพัก ลู่ถิงเซียวพยักหน้า หนิงซีคิดแล้วก็ไม่น่าแปลกใจ เขาเพิ่งจะถูกกู้ระเบิดลูกใหญ่เสร็จสิ้นไป พักเสียหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่แท้บอสใหญ่ก็ขี้เกียจนอนตื่นสายเป็นเหมือนกันแฮะ แล้วอยู่ๆเธอก็รู้สึกว่าระยะห่างเริ่มใกล้เข้ามาอีกหน่อย ก็จบไปอีก3ตอนแล้วนะคะ เรื่องราวก็เริ่ม สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ อยากติชมอะไรก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ